โอ้ย ได้เบิดมาเงินวะ ไม่มีแหละ
ไอ้เปาอยู่พี่อยู่พี่
โอ้ เอา มันนั่งยังอยู่พี่
โอ้ยทั้งหันมันฮ้อน
อู้ฮ้อนฮ้อน
เอา
วันนี้หนวมใส่สัน
โอ้ยเราไปส่งสินค้า
บ้าโอ้ย มันก็ห่มดีอะเนาะ
มื้อนี้คือส่งยางเซ่ๆแท้คือว่าเศร้ากินเหล้าแล้ว
โอ้ยกะเศร้าอยู่หั่นล่ะแต่ว่ายามแลงมันกะคลายเครียดแหน่เมื่อคืนนี่ก็กินกับซุ่มไอ้ลุยซุ่มบักเอ็น กะสี่ห้าทุ่มนึงได้ล่ะ
โอ
กลับมากะมานอนแต่ว่าน่าจะหนักไปแน่ว่ายามเช้ามาหนักหัวตึบๆเลย
้
โอ้ย
โอ้ย ลูกน้องพ่อใหญ่ฮีโน่จะแม่นคือกันคักเนาะ
เออหั่นล่ะเขาจังเอื้อนว่าแนวมัน
แนวมันว่าติ
เออ
เฮ้ยเนาะเอ้าสรุปจะมาหยังนี่
เอา มาหาตัวก็สิมาเบิกสินค้าหั่นตัวสิมาลกการรับจ้างอยู่เนาะหาเบ้า
เอา ลกงานรับจ้าง
อืม
เฮ้ย โอ้ยจะเป็นเบ้าไปนะเจ้าก็ได้
เออเอาเนี่ยไอ้นี่แหละ
เอาหยัง
อ่า น้ำสาลายแดง
อืม
บุญมาฟาดโก
อืม
บุญมามิกฟอร์ด
อืม
ของยายคอง เราโทรมาสั่งมื้อเช้านี่ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ตะแกนั้นเตือนบุญ
โอ้ เออ เจ้าสภาพจังสิเจ้าสิไปส่งของให้แม่คอกเพิ่นได้อยู่บ่
หืมไม่ต้องห่วงเลยกระเป๋าน่ะเป้าไปได้อยู่แล้ว
บุ้ย
อืม
ใส่ใส่เบิ่งส่งดู
มันพูดกับมูเจีย
โอ้ย
ยังไหวยังไหว
เจ้าอย่าไปลงคลองหน้าบ้านข่อยเด้อ
หืมบักเอ็นลงไปแล้วเมื่อคืนนี่
เอา โอ้ยเนาะ เออ
ไม่หยัง
เจ้ากินเหล้าจังสิ ระวังไทบ้านเขาซาเด้
โอ้ยเขาสิมาซาอีหยัง
อ เอาเขาก็สิเว้าพื้นเจ้าสันตัว
โอ้เพื่อนอีหยัง
เอ้า ก็สิว่าผู้เจ้าน่ะเป็นซุ่มขี้เหล้าเข้าใจบ่
ฮะ ขี้เราวะตี
เออ
ป๊าดโทษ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  แม่นผู้ใดมันกล้าเว้าให้เป่าไปทุกทีบทั่วแดนแท้ คนออกสิผู้จบผู้เจียปานนี่ อ้าวเฮ้ย เอิ้นดีดีแม่ ร้านค้านั่นเขาละให้เกียรติอ้ายคือหยังนี่เว้าม่วนพร้อม
เขาเอิ้นเจ้าว่าจังใดล่ะอ้าย
ลูกค้าประจำ
นั่นแล้วว้าย ลูกค้าประจำ
เออ
บื้อ
ไปร้านได้นี่โอ้ยคุณลูกค้าคุณลูกค้าพุ่นแล้วเมื่อได้เงินกระเป๋าใหญ่ๆแน่นี่เออนายลูกค้า V I P พุ่น บุญเบิ่งพุ่นแต่งตัวผู้จบผู้งามปานนี่เฮ้ยขี้เหล้านี่บ้า ไปไปเบิกมาให้แน่
เออสิไปดอก
เอาน้ำเย็นมากินน้ำแน่เด้อ
เอาเอาอีกละ
เป็นข้อแห้งๆแหม ช่วงวินๆจังได๋บุเว้ย กับอันนึงเอ้บักนาวฝานฝานมากับเกีย
เอามันอันนึงจังได้มันก็มีเกียร์นะมันดิ
เออเกียร์อันสองแล้วนะไปเอามาไป